สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภุสุคนจ้า วันนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแม่ชบาพาแซ่บพี่น้องมื้อนี้แม่ชบากับพี่เตยพาแซ่บเอ้าตะเกียบเป็นเรื่องไปใส่อะ
ยังมาพี่
อันพามากินก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ พริกจีพริกจีพี่น้องพี่น้องรู้บ่นี่ ห้าสิบสามเม็ดพี่น้องพริกห้าสิบสามเม็ด
พี่เตยเป็นคนทำเอง
พริกจี่ห้าสิบสามเม็ดเผ็ดๆจากสวนเราเองนะจ๊ะพี่น้อง กินโลดพี่น้องสวนเราเองดอก แม่นบ่เฮาสิกินจักเม็ดก็ได้ คันไปกินอยู่ร้านเพิ่นก็บ่กล้ากินหลายปานนี้ล่ะแม่นบ่ล่ะ อืม แม่ชบาก็อยากได้หวานเลยค่ะพี่น้อง ติดหวานนะคือจะสิเป็นเบาหวานล่ะพี่น้องตอนนี้น่ะ แบบสั่นเลยน่ะพี่น้อง
อ๋อซ่อน ซ่อนแต่เด
อืม
ไหนขอซิมึงดูปรุงแซ่บบ่นี่
แซ่บๆๆอืมจ้ำกะปินี่พี่น้อง มื้อนี้กะปิตาบักนาวเด้อ เครื่องกันแล้วบัดนี้พี่น้อง
แซ่บมาพี่น้องมา
เอามือลงมันเครื่องกันอืม อืมพี่น้อง
เส้นเพิ่นลวกจนบ่อนอื้อ
อืม แซ่บ
ลูกชิ้นจ้ะพี่น้องลูกชิ้น คนแล้วจ้ะ
ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝนบ่ตกจักเทื่อ
สุน้ำ
อืม อืม
เอาไปให้อีก
มา
อืม
กินเทื่อละห้าหน่วย
เผ็ดบ่
บ่เผ็ด
แต่คือสิเก่งแท้
บ่เผ็ดสิเหลือติ พี่น้อง
อืม อันนี้เขาฮ้องว่าผัก
อ่ะ ชิม ชิมน้ำ โอ้ยพี่น้อง ฮ้อน ทากะปิเลยพี่น้องเด้อ ห้ามจิ้มหลายเทื่อเอากะปิทาเลย
กินเสร็จก็สิไปเฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง
ข้าวเหนียวขนมมัง
ข้าวเหนียวมะม่วง
อ่ะ อืมจับ
ทำไปขาย
ข้าวตะลันน้ำมือ พี่น้อง เบิ่งมือ ทั้งเผ็ดทั้งห่าง อืมเตย มามา เอามือกวด ไม่กวดฝากมันนะก็สลับโยนไปเลย มาพี่น้อง เปิดประตูหน้าบ้านไว้ เบิ่งผลงานนะ อืม ไปยัง
ก็ถือไว้
โอ้ มันบอกเขามาแล้วล่ะมันหนีแล้วแม่ อืม พี่น้องเอ้ย จำนวนเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหน่วยเด้อพี่น้อง ไม่นี่เจ็ดหน่วย ห้ากะปิเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวห่อนๆ แบบ เผ็ด เข้มกะปิหน่อยนึง ถึงกับก๋วยเตี๋ยวกับผัก
เขาว่ากินก๋วยเตี๋ยวหน้าร้อนมันสิ
แซ่บ
สิร้อนคักแม่นบ่
อืมหอมด้วย
มันเหงื่อไม่สบาย
น้ำกับอะไรพี่น้องเอ้ยจะใส่อาบจะได้น้ำใส่อาบ อาบน้ำสามนะ อืม
เอามาผักหยังหอมๆอ่ะ
ฮะ โอ้ย มามึงแล้วแม่ชบา
อันนี้อะไร
ว่าเป็นหยังแล้วจ้ะแม่ชบาสู้ตาย
อืมผักอันนี้ห้องเราผักหยัง
โหระพา
โหระพาแม่น
อืม อืมเนาะ อืมอืม เสร็จงานจากบาทก็ไม่ต้อง กินเราจะไปอาบน้ำทำมาอาบอยู่ไม่ได้หรอก น้องพี่เต๋อ
อืม ร้อนแรง
เอาไปสิกินลูกชิ้นอะ
กำลังไงเด้
โหระพา โหระพากับก๋วยเตี๋ยวเขาเป็นของเข้ากัน
โหระพาหอม
กินก๋วยเตี๋ยวต้องมีโหระพา
หัวเราะได้ปะ
อืม ตึงออกปะ
บ่ออกเพราะว่าบ่ได้กินพริก
อืม น้องเอ้ย
ไม่ใช่ว่ากินพริกพวก
หาสิบสามเม็ดพี่น้อง
จับทองไงแท้
อืม
พี่อยากเป็นคือกันบ่มักสิกินก๋วยเตี๋ยวเบิดแล้วค่อยกินลูกชิ้นสุดท้าย
แล้วแต่อารมณ์ แล้วแล้วแต่ แล้วแต่บางเทื่อนะ
จะเป็นตลอดเลย
เนาะ
อืม ถ้าจะกินลูกชิ้นต้องกินอัน ก๋วยเตี๋ยวเบิดก่อน บางอารมณ์ก็ กินกินลูกชิ้นก่อนก๋วยเตี๋ยว อืมฮ้อน เหงื่ออยู่แขนพุ่นน่ะปานออกกำลังกาย
อืม เดี๋ยวขออนุญาตนับพริกด้วยพี่น้องเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดหน่วย
มึงนะ
พี่น้องสิบเอ็ดหน่วยแม่ชบาสิกินเทื่อเดียวเลยมันจบแล้วก็ให้มันนั่นเลย
อืม
จับ
อืมก็ หวานไหมไม่ใช่ชัวร์
อืม
พี่น้องมึงยานี่เป็นภาพที่หนักเกลือดมาก ลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวโบราณจ้าลูกชิ้นตาม
ครับ
ลูกชิ้นได้ต้องหาหน่วย
ฮ้อนเผ็ดเบิดทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนไปก่อนจ้ะพี่น้องเอาคุณจบปะ
อุ้ยเอาเหรอ
หืม
อันนี้คืออย่าง
อันนั้นแนวปีแบบพี่น้องไปแล้วจ้าโอ้ยแม่จะบาดเจ็บเหงื่อกันไปแล้วจ้าพี่น้อง
คนโทรมา
มันเผ็ดทั้งแซ่บบ่ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้าอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์น้ำด้วยจ้าคลิปนี้ไปแล้วจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
บายจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย